กพึ่งพาย ขอเสียงคนรักนางตอแหลหน่อยเลย ออกมายืนแอนแน่นอกหากขวัญใจนะสะโพกพึ่งพาย อาจารย์ตาพระสงฆ์ไม่ต้องสงสัยฮันนี่แหละนางร้ายโหลดแลนบอกแม่แม่ให้รู้ฮะหนูขนาดแท้บอกแม่แม่ให้รู้หนูขนาดแท้ดาราตอแหล ไทยแลนด์ ให้ตายเถอะไม่กล้าเด้งมาก สาธุอย่าหาว่าหนูบาปกรรมเลยนะเจ้าค่ะ
เอาละครับ
ตายจะตอแหลมากก็เกรงใจคุณพระคุณเจ้า ได้โปรดให้อภัยแก่ความตอแหลของลูกด้วยนะเจ้าค่ะ ก็ว่าดูวัวให้ดูที่หางดูนางให้ดูที่แม่แต่ถ้าอยากดูคนตอแหลต้องมาดูหนูในหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอรับรางวัลก่อนนะคะ วันนี้ต้องกลับบ้านโคราชแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากด้อมนางกงจุกรูนะขอบคุณคุณพี่ทวินด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสมาคมคนตอแหลแห่งประเทศไทยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ thank you นะคะคุณพี่ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคู่ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะโอ้ย ตอแหลมันได้ดีแบบนี้นี่เองเนาะ พวกเรารวมกันอย่าเป็นคนดีเลย มาอยู่สมาคมนางตอแหลแห่งประเทศไทยด้วยกัน ตายแล้ว ขอบคุณพี่สาวนะคะ ใบละ100นะคะพี่ใบละ100ขอบคุณนะคะ
ขวัญใจอย่าก้มต่ำนะครับเดี๋ยวก็เห็นกางเกงในนะครับ
ขอบคุณพี่สาว เขาไม่มีวันได้เห็นหรอกกูไม่ได้ใส่
เอา
มึงดูด้วยคนภาคต่อหน้าพระเจ้าเลยนะไอ้สัน พูดอะไรเกรงใจด้วย
เราตั้งที่
ชีวิตของหนู อะไรคะ ชีวิตของหนูน้อยหน่าคุณพ่อคุณแม่คะไม่ว่าต้องการอะไรพี่กำนันแม่ก็หามาให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งเดียวที่หนูน้อยหนาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือคุณอำนาจแอบรักมาตั้งนานแล้ว วันนี้ทนไม่ได้แล้วค่ะจะไปขอความรักคุณอำนาจปรากฏว่าคุณอำนาจไม่รับรักนี่น่าจะ ทำผัวเลยค่ะแม่ ไป เชอ
จ้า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  อีตัวนี้มันไม่ธรรมดาครับ
ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า วันทาละคณาเวที อโยกย้ายยั่วเย้ายั่วดีชื่อเสียงพอมีนางงงราชสีมา เป็นนางงนาลงลิเกวัน
จ้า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 
นาเทจาไม่มีเสียค่า อโยกย้ายอาศัยเอวไปมาอาฝากชื่อแม่จ๋านางงชื่อว่าขวัญใจ ขวัญใจเอาไปแล้วแม่จ๋า เป็นเมตตาในอีสาวขวัญใจ ไม่แค่ตอแลเกินใครชีวิตนางร้ายอะไรได้ดีดี ใคร
จ้าจ้า
ทุกใจ
จ้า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 
ทุกที บทบาทการแสดงเล่นดีปรบมือสักที ชื่นใจ กราบขอเสียงหน่อยค่ะ อีกสักที ขอบคุณท่านที่ศรัทธาโอ้ ตอน ไปละ
โอ้โห เดี๋ยวคอยดูครับว่าคืนนี้ขวัญใจจะแตกขนาดไหน ในท้องเรื่องลูกหมู